สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine_Kawin นะครับวันนี้ผมมาเก็บเวลที่ดันเคนะครับ ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่เลเวล89นะครับ ตอนนี้ก็ buff เคลือบ buff อะไรเรียบร้อยนะมีปาร์ตี้นะครับ damage ตอนเบิ้ลก็อยู่ที่900นะครับ หมวกก็ยังเป็นหมวกสล็อตอยู่นะครับหมวก Sonic Bow นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า Sonic ผม อยู่ที่ดอกละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคนก็ค่อนข้างมาเก็บเวลเยอะนะตอนนี้ นี่ฮะ Sonic อยู่ที่ 3,100 นะครับ นี่อยู่ 3,100 นะครับ อันนี้มีเคลือบนะมีเคลือบลมนะครับมันก็เลยทำให้ damage ของเรามัน ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอเราเคลือบลมไว้นะครับ ตรงนี้เพียบเลยนะครับ คนก็นิยมมาเก็บเวลเยอะนะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินหามอนก่อน คนเยอะมากนะครับ นี่ฮะ Sonic เข้าไปนะครับอยู่ที่ดอกละ 3,000 นะครับเฉลี่ยแล้ว แอนิเมชันมันก็จะนานหน่อยนะแต่ว่าก็เพลินๆดีนะดูเวลาตีแล้วมันมีอะไร นะครับ เวลาตีแล้วไม่ง่วงนะครับสำหรับหมวกอันนี้ ใครมีก็เอามาใช้เก็บเวลกันได้นะปั้นตัวกันได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหามันนะเพราะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับหมวกสล็อตอันนี้นะฮะ ใครมีมาใส่เล่นก็ใส่ได้นะครับ คนเยอะมากนะครับ เพลินๆนะฮะเพลินๆนะครับ นี่ฮะ อ๋อ 3,200 โดดไป 3,200 ได้นะครับ 2,900 นะแกว่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ส่วนมากที่มานิยมมาดันเคนะส่วนมากจะเป็นสายตีธรรมดานะส่วนมากที่จะเห็นเนี่ยครับ มีสาย skill บ้างนะครับ เนี่ยหันนกนะครับ ทันนบ Rogue แอดจะเยอะนะครับใน ดันเข้นะครับ โอ้โห แต่ละคนนี่แบบ ตีแบบรัวมากนะ โอ้โหเป็นปืนกลเลยนะครับแต่ละคน นี่ฮะแล้วก็ตีไป Sonic ไปโตนตีไป Sonic Bow ไปนะครับ นี่ครับ เนี่ยสองรอบติดนะฮะ damage Sonic Bow ของผมตอนนี้คือเท่ากับผมตีเบิ้ล3รอบนะครับ เพราะผมเบิ้ลดอกละ900ใช่ไหม3รอบก็เกือบ 3,000 แล้วนะครับ โอ้ตรงนี้เคเยอะนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบรัวอะไรจะขนาดนั้นนะแอด ยังโหดนะครับโอ้โห <laughs> ขี้รัวๆนะครับ คนเยอะนะมอนก็เกิดแทบจะไม่ทันเลยนะครับ วิสาดก็ใส่ skill ซะแบบอลังการมากนะ โอ้โห แสงสีเสียงนี่แบบอลังการนะ เวลามีปาร์ตี้มีแล้วก็มีเสกคอยเคลือบธาตุให้เนี่ยมันก็ เก็บเวลสบายนะครับ มาดันเคถ้ามีเคลือบนี่สบายมากนะครับ โอเค ขอตรงนี้อีกสัก2ตัวนะ ก่อนจะลากันไปนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ